สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้เดินทางเข้ามาสู่วัดร้องหลอด แล้วก็จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นตลาดที่อยู่ในวัดนะตลาดที่บ่งบอกถึงอารยธรรมแนวคิดวิถีชีวิตของคนในชุมชนนะครับ โอเคครับ ให้มาดู ทุกท่านมาดูบรรยากาศจริง ๆ นะว่า ตลาดร้องหลอดเป็นอย่างไร นี่เดิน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 เข้ามาแล้วฉากแรกเลยก็จะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดนะครับ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวนี่ น่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวนี่ถึงร้อยปียังยาย อ๋อเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดร้านใหม่ ก็ยังทำอาหาร อ๋อประมาณสองปีกว่า อันนี้เป็นเป็นเป็นเจ้าของร้านแล้วก็อยู่นะครับ วันนี้มาสัมภาษณ์เจ้าวาดด้วยครับ แล้วก็ทีมงานญาติโยมมากันเต็มศาลาเลย ก่อนที่จะคุยกันก็เลย ขอโอกาสมาเยี่ยมก่อน โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นว่ายายขายอะไรกัน โอเคครับ สวัสดีครับยายครับผม
เจ้าสวัสดีเจ้า
อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรบ้าง
อ๋อมีขิงเจ้า
มีขิง
มีกะเพรา
มีกะเพรา
มี หอมแป้นเจ้า
อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โห ลูกใหญ่จังเลย
ไอ้บ้านเฮาเป็นห้องมันหนุนเมียนเนาะ
โอ
แต่เปิ้น้ก็ห้องทุเรียนเทศเนาะ
อ๋อ อันนี้อยากถามยายว่าเป็นผัก เป็นขิง เป็นมะม่วง เป็นอะไรต่างๆ เนี่ย ที่เราเอามาเนี่ย เราปลูกเองหรือว่าวัดปลูกหรือว่า
ปลูกเองเจ้าเจ้า
ปลูกเองใช่ไหมครับอืม
เจ้าปลูกเองที่บ้านที่สวน
ไร้ไร้สารพิษ
เจ้า
ปลูกเองเป็นวิถีชีวิตของคนในชุมชน
เจ้า เจ้า
แล้วแล้วตลาดนี้ปิดกี่โมงครับ แล้วก็เปิดเปิดเปิดวันไหนบ้างยาย หรือว่าเปิดทุกวันเลย
เปิดทุกวันเลยเจ้า
อ๋อ เป็นตลาดชุมชน
เจ้า
เปิดทั้งวัน
โอ้ตอนที่เปิดใหม่ๆนี่นะ
ครับ
คนก็ติดเจ้าไม่กล้าไม่ขายก็เต็มเนี่ยตั้งแต่มันเป็นโควิดมา
อ๋อ แสดงว่าคนจะ ไม่ค่อยมาในช่วงสถานการณ์โควิด
เจ้าแม่
แต่ว่าถ้าเหตุการณ์ปกติเหมือนสมัย หลายๆปีก่อนนี่ คนจะเดินเข้ามาตลาดนัดเยอะเลย
โอ้เยอะเลยเจ้าเยอะเลย เยอะขายของก็ ขายของดีไม่กล้าไม่ขายเต็มนี่หมดทุกช่อง
ครับ
สร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างดีเลยเนาะ
เจ้า
อืม
เสียดาย
ครับผม ส่วนมากก็เป็นคนในชุมชนเนาะพ่อค้าแม่ขาย
เจ้าต่างถิ่นก็มีมาอยู่เจ้า
ครับครับ
มาขายกล้ามาขาย
อ๋อ นี่ก็
ผักเขียว
อันนี้เป็นอะไรครับนี่
ผักเขียว
ผักเขียว ทางเหนือเรียกผักเขียวนะครับ อันนี้ฟักเขียว ฟักเขียว
อืม
อ่า ฟักเขียว บางทีไม่ใช่คนเหนือก็เลยฟังไม่ออก
เจ้า
แต่ก็พอพอฟังออกอยู่นะยายนะ
เจ้า
ครับผม อ่า ขอบคุณมากครับยายครับ
เจ้า
อ่า มาเดินเดินเดินดูต่อ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ช่วย คนจะได้มาเยอะๆ อันนี้ขายอะไรครับผม
ลายข้าวแตน
อ๋ออันนี้สาลายข้าวอันนี้เหนือเขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวแคบ ข้าวแตนจ้ะ
ข้าวแตนอันนี้
อันนี้อันนี้ข้าวแคบจ้ะ
ข้าวแพทย์
ข้าวแคบข้าวแคบปิ้ง
ข้าว
อันนี้ข้าวแคบปิ้งแล้วอันนี้ข้าวแคบทอดเดี๋ยวจ้ะ
อืม อันนี้ต้องใช้เตาไฟ
จ้ะเราไว้ทิ้งทิ้งเอง
ของเรา
จ้ะ
ผิง
จ้ะ
กว่าจะได้มาขนาดนี้เนาะ
กว่าจะได้มากิน นี่
อืม
ข้าวแตน
นี่
ก็มีทองม้วน
นี่ป้าป้ามาขายทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวันเลยค่ะ
มาทุกวันเลย
ทำมาทุกวันเลย
อืม
มีคนก็มาไม่มีคนก็มา <laughs> เปล่ากลัวโควิดกัน
มีคนก็มาไม่มีคนก็มา อ๋อในช่วงโควิดนี้ก็จะยาก
ช่วงโควิดแต่ยากหน่อยค่ะ
เนาะโควิดมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวก็เป็นปกติแล้ว
อ่า อ่าถ้าปกติแล้วเยอะเลยคน
ครับ นี่ อะไรคือของขึ้นชื่อของร้องหลอดเลยที่ที่เป็นจุดเด่นแล้วก็ของคนในชุมชนขนมของกินอะไรมีมีอะไรที่ขึ้นชื่อเสียงไหม
ขึ้นชื่อก็มีข้าวแคบ ข้าวคั่วข้าวคั่วยังยังไม่ได้เอามาวันนี้มันยังไม่เสร็จ
อืม
อ่าแล้วก็มีข้าวหมี่ยายสม
ครับ
มีขนมยายพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อขนมยายพรครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้ทำมา
เป็นขนมของชุมชน
ค่ะของของชุมชนทำเองค่ะ
ครับครับ
ของเมืองเมืองเขาอันนี้ของของเมืองของโบราณนะเจ้าข้าวแคบข้าวแตน
ครับ
ของโบราณ
ครับครับ
เจ้าทองม้วน
อืม
ทองม้วน
ก็เป็นมาร้องหลอดเนี่ยเห็นขนมอัตลักษณ์เลยอย่างนี้
จ้าอันนี้อะไรค่ะอันนี้อยู่ที่ประจำเลย
ครับครับอร่อยมากนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาชิมกันดู นะอันนี้ช่วย
จ้าอันนี้สลาย
ป้าประชาสัมพันธ์
อ่า
อันนี้ก็เป็นของชุมชน ทำหมดเลยใช่ไหม
เจ้า
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับวิสาหกิจชุมชนนะครับเป็นวิสาหกิจชุมชน
นะคะภาษาอังกฤษ ย่อมย่อมสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็เป็น ครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาต
อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าเป็นผ้าทออะค่ะ
มาเป็นกระเป๋าเนาะ อืม
อันนี้คือเย็บเองอะเจ้า
อันนี้เย็บเองไหม
เจ้า
ป้า
อันนี้เย็บเองเจ้า
เย็บเองอ๋อ อันนี้ต้องเป็น แล้วเป็น
เป็นผ้าทอพื้นเมืองอะเจ้า
ก็ต้องเป็นศิลปะแบบ แบบล้านนาแบบเหนือเนาะ
เจ้า
อืมนี่ก็ใช้ผ้าแล้วผ้าอันนี้ไปไปซื้อมาหรือว่าไป
อันนี้เป็นผ้าซื้อมาเจ้า
เป็นผ้าซื้อมาแล้วเราก็มามามาถักมาอะไรยังไงอีกทีหนึ่ง
ถ้าเป็นตอถ้าเป็นตอเองนี่มันก็จะเป็นแหมราคาเจ้าคล้ายๆกัน
อืม ได้เยอะไหมครับ
มันก็
เดือนเดือนหนึ่งนี่ผลิตได้เยอะไหม
มันก็ได้อยู่เจ้า
อืม
อย่างกระบุงตะกร้าอีกระสานเองเนาะ
ครับครับผม
มา
เอ่อมีสารเองทำเอง
อย่างนี้เขาก็เย็บเองเจ้า
อันนี้ก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านเนาะ
อันนี้ก็เป็น เจ้า อันนี้ก็เป็นเบาะรองนั่ง
เป็นเบาะรองนั่งเป็น ของใช้เป็น อ่าของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่สวยพระอาจารย์ใช้ไหม
ผ้า
ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหมอปลา
ใบละเจ็ดสิบบาทเจ้า
ลง <laughs> เอาโอเคครับขอบคุณมากป้า
อันนี้ใบละเจ็ดสิบและที่ ก็แปดสิบบาท
อ๋อครับผมครับผมช่วยประชาสัมพันธ์นะครับใครอยากมาวัดที่วัดร้องหลอดนะครับมาดูวิถีวัฒนธรรม มาดูความเป็นอยู่ของ ชาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะให้มาที่วัดร้องหลอดนอกจากจะมาทำบุญได้บุญช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือคนในชุมชนสังคม ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันแล้วเรายังได้อิ่มบุญแล้วก็ได้มาอิ่มท้องนะมีตลาดมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารมีขนมนมเนยแล้วก็มีของฝากเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
แต่จะมีนี่แหมเจ้าจะเป็นข้าวหมากแต่ยังบ่มาเตื้อ
ครับผม อ๋ออันนี้ข้าวหมากยังไม่มาอันนี้แม่ค้ายังไม่มาเนาะอันนี้แม่ค้ายังไม่มา
เจ้า เจ้า อันนี้จะเป็นข้าวหมากขึ้นตื้อเนี่ยเจ้า
ครับ
แม่ค้าอาจจะเทสข้าวหมากอยู่
ครับ อันนี้น่าจะเป็น ที่นั่งเนาะที่นั่งหลังจากที่เอาอาหารมาเขาก็จะมานั่งมานั่งกินมานั่งอะไรตรงนี้ เขาจะมานั่งกินตรงนี้ อันนี้ก็จะถือว่ามาเอาแบบบรรยากาศแบบลูกทุ่งไม่มีแอร์นะครับแต่เป็นเป็นบรรยากาศนะ นะเราเกิดมาเราไม่มีหรอกแอร์นะต้องมาอยู่กับชุมชนวิถีชีวิตให้ได้ ความคุณค่าของมนุษย์ความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงมันต้องดั้งเดิมแบบนี้นะครับ โอเคครับไปดูนั่นถ้าเป็นข้างหลังก็จะเป็นวิวนะเป็นสระน้ำเป็นอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ นะครับมีความสุขโชคดีวันนี้นำคลิป ตลาดร้องหลอดของชาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายมาฝากแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ